สวัสดีค่ะ 10 ตำรวจเอกหญิงนาถยาสิงห์พันธ์ค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเทพภูเงิน มาเป็นเวลา 2 ปีเต็มค่ะ รับผิดชอบนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับการยกระดับผลสัมฤทธิ์โอเน็ตค่ะ สำหรับปัญหาที่ได้พบเจอนะคะ ตั้งแต่ได้เริ่มมาทำงานที่นี่ ก็เด็ก ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ค่ะ หรือเด็กบางคนอ่านออกเขียนไม่ได้ เด็กบางคนอ่านออกเขียนได้แต่วิเคราะห์ไม่เป็นค่ะ จึงทำให้ผลโอเน็ตที่นี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ก็เพิ่งจะได้มาเริ่มต้นที่จะสอนติวด้านโอเน็ต เมื่อปีที่แล้วค่ะ ก็ทำให้ผลก็ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เกิน 50% แต่ก็ยังพบว่าส่วนใหญ่เลย ไม่สามารถที่จะ อ่านได้แต่ว่าวิเคราะห์ไม่ได้ค่ะ จึงเป็นปัญหาหนักๆของที่ทำให้โรงเรียนเรา ไม่สามารถผ่าน การสอบโอเน็ต ได้ตามวัตถุประสงค์เท่าใดค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของเรา ส่วนใหญ่จะเป็นแค่โรงเรียนชั่วคราวให้เด็กๆได้เข้ามาเรียน ได้แค่นิดหน่อยก็จะย้ายตามผู้ปกครองไป เพราะว่าผู้ปกครองก็จะ ทำอาชีพกรีดยาง แล้วก็ย้ายตามนายจ้างบ้าง หรือนายจ้างเปลี่ยนคนใหม่บ้าง ก็จะย้ายตามไปค่ะ จึงทำให้ผลการเรียนของเด็กไม่ต่อเนื่อง และด้วยที่ว่าโรงเรียนเรา เป็นสภาพภูเขา ถ้าฝนตก เด็กก็จะไม่มาโรงเรียน จึงทำให้การเรียนของเด็กไม่ต่อเนื่อง แต่เด็กที่นี่จะชอบการ ประกอบอาชีพมากกว่าการเรียนค่ะ เพราะว่าเด็กจะชอบถามเสมอว่าคุณครูคะคุณครูครับวันนี้มีงานอะไรให้ผมทำบ้างครับ เหมือนกับการเรียนของเด็ก การที่เด็กเรียนเหมือนกับทำให้เด็กเครียดค่ะ เด็กก็จะชอบที่จะทำงานมากกว่า พอคุณครูได้ มาอบรม คุณครูก็ได้อบรมจากกสศ. โครงการ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ครูก็จะได้รู้จักวิธีการปรับการเรียนการสอน คือทำให้เรารู้ว่าวันนี้เด็กเครียดแล้วเราต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ หรือเรียนแบบนี้แล้วทำให้เด็ก ยาก ครูก็จะค่อยๆปลดล็อกทีละอย่างทีละอย่างให้กับเด็กไปค่ะ หาแบบใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้เด็ก ดึงดูดความสนใจเขามากขึ้นค่ะ สำหรับ โรงเรียนเรานะคะ ก็จะขาดแคลนด้านไฟฟ้าค่ะ ใช้โซลาร์เซลล์ แล้วก็เรียนทางไกลผ่านดาวเทียมได้เป็นบางครั้ง แล้วก็จะเป็นคุณครูสอนเสริมให้ด้วยค่ะ ในระหว่างที่อบรมนะคะ ก็จะได้ความรู้และก็ประสบการณ์มาใช้ในการสอนเด็ก ทำให้เด็ก อยากเรียนมากขึ้น ทำให้เด็กอยากมาโรงเรียนมากขึ้น เด็กสนใจที่จะศึกษาเล่าเรียน คือเด็กจะรู้เลยว่า เด็กจะไม่สนใจแค่ว่าประกอบอาชีพหรือทำงานอย่างเดียว เด็กจะได้เห็นความสำคัญของการอ่านออกเขียนได้ เด็กรู้สึก ว่าตัวเองต้อง อยากได้ผลคะแนนโอเน็ตดีมากยิ่งขึ้นค่ะ